ครับสวัสดีครับเด้อ ผมจะขึ้นมาพอมาก้อยหนแล้วผมลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับว่าต้นงิ้วน่ะที่แกงผาไดน่ะมันเป็นพันธุ์อย่างเนาะ บางท่านบางคนเนี่ยปาดถ้าใครหันแต่เด้อพอเด้อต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 อปาดต้นนี้ดุตายเด้อเด้อ ท่านทั้งหลาย ปาด ยังมีหนามอยู่เด้อ เด้อ ปาดตั้งแต่ตีนเพ่นะเด้อ หนามแต่นะว่าขมพี่นะ <laughs> แต่กี้กันอุ่นอกอุ่นใจ อยู่ตั้งปุ่นหาว่าไอ้ก็ มันน้ำท่วมแล้วมันมีหนามนี่นะป้าตะโดตั้งเพ่นี่เนาะตั้งบนซ้ำให้เนาะ ป้าจุ่มจี้จุ่มจี้ถึงปลายไปเลยนี่นะ อ่า ตะโดพอแล้ว หนามแต่หนามว่า เออไผ่ย่าบดีบดักเด้อพอเด้อพอแล้ว แต่ว่าถ้าน้ำท่วมมันนะโอ้ดีน้ำท่วมเนาะดินยังน่วมวับวับนะ ถ้าน้ำท่วมนะนี่นะครับเด้อ มันจะอย่างก็ มันจะมุ่มมันจะ บ่มีเนาะ ถ้าบ่มีเนี่ยบางคนดีอกดีใจมันมีหนามอะไรเนาะเขาไปพอทางเพศเนาะป้าตะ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  หนามจุบจี้จุ่มชีบไปถึงยอดมันเนอะ สุดยอด นี่งิ้วพันอย่างโมโหเด้อ ขมแต่ขมว่าเนาะ พอต้นนี้ต้นนี้แหมซ้ำให้เด้อ พอต้นนี้ซ้ำให้เด้อเดี๋ยวผมจะทก พอให้เด้อ บางคนโอ้แต่กี้ผมลงไปปุ่นกับนะ หาว่าสบายนะป้าต้นนี้แหละจ้ะ สุดยอดไอ้ทอเนาะ น้ำแต้น้ำว่าป้า ดเด้อเด้อเด้อ พอใกล้ๆเนอะ เนาะ ป๊าดเด้อเด้อยังกับคนเป็นอีสุกอีใสเนี่ยเนาะ หลามถึงยอดไปเลยนะ อ่าเด้อเด้อเด้อ ป๊าดเด้อเด้อ ป๊าด แต่เอาแต่เอาว่าป๊าดหนามโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้โดนโดนทีแล้วโดนขาเพ่เนอะ มาพอที่ต้นหนึ่งเนาะ แขวนน้อย ต้นนี้ ต้นนี้ถ้าจะเขาขึ้นมันเนาะเนาะ ต้นนี้เขาจะขึ้นมันนี่นี่เนาะ ตังเพบอกมีแล้วเนอะน้ำท่วมมันนะครับมันจะมดจะอุจะอุ่นน่ะ จะเป็นชะลาใจเนอะ ตั้งป่ายังมีอยู่นะเนาะ ขมใบขมบอด เนาะ หนามงอมไปทางใดก็มีนะนี่นะนี่หนามงอมไปทางลุ่มเนาะถ้าขึ้นไปเนาะถ้าขึ้นไปมันจะเซาะอกเนี่ยนี่นะเนาะพอเนาะ เขาพอ นี่ต้นนี้กับหนึ่ง อ่า ต้นนี้ปาดโต อันยังจะเลือดอะเลือดอาบ อะโตโอ้ อันนี้จะ ใจงานมันเนาะดอก ปาดโดนเถียก้านี่ เลือดแดงปะลึปะลึงดอก ปาดโตเกสรดอก ปาดโตอีตายดอก โอ้ นี่เงี้ยวพันอย่างนี้ดอก ปา เลือดแดงอะแดงอาบเนาะโตโตโต กัวเนาะ โต ตั้งต่อตีเนี่ยนะปาเงี้ยวพันอย่างเด้อ โต ตั้งปลายกำลัง ยอซ้อยอซ่องนะ ปาไอ้ต้นน้อยซ้ำให้โด ปาไอ้ต้นน้อยซ้ำให้โด ตีพอละปาดโดโดอันนี้นะโด ตีพอละ ปา ต้นน้อยนี่โด สั่งตรงมาจากไหนมูนี่โดปาดโด เอา ตายตายตายปาดอันนี้ต้นเงี้ยววันอย่างไรหูพองเด้อ น้ำท่วมมันรั่วไปหลายตีแล้วนะเอา ปาด เสียหัวใจวาบวาบเนี่ยปะโอ้นี่แกงผาไดเนอะ แขวนน้อยต้นงิ้วมันเหลือหนึ่งตีไล่แรงนี่อยู่มีหนึ่งต้นเนาะ หนึ่งต้น สอง สามสี่ห้าหกต้นอันนะ <laughs> ตีไล่แรงน่ะหนามซ้อหนามซ่องนะเออ เนอะ นอนบลับให้กาค่ำคืนนี้นะครับ <laughs> เอาสวัสดีก่อนแล้วเด้อไปแล้วกวดต้นงิ้วดอกไปสวัสดีครับ